ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การแข่งขันกีฬาฟุตบอลเยาวชน7ทีมอบจ.เขต6คัพที่1นะคะระหว่างวันที่ 6 ถึง 7 พฤศจิกายนพุทธศักราช 2564 ค่ะเดินทางมาถึงแล้วนะคะสำหรับคู่ชิงชนะเลิศในวันนี้นะคะซึ่งได้แก่ทีมจากเสนสิริออโต้ค่ะพบกับทีมสาละวันจูเนียร์นะคะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมด้วยค่ะ
เป็นภาพที่ประทับใจเป็นอย่างสูงนะครับสวยงาม ช่วงนี้ก็ เรียนเชิญคุณโอ
หมายเลข 14 เด็กชายพันมงคลรักษา หมายเลข 24 เด็กชายธนัทระรินรำ หมายเลข 3 เด็กชายชราทิพย์ผะเทิงสุข หมายเลข 16 เด็กชายสุรพัฒน์ถาไพศาลหมายเลข 19 เด็กชายอภิพงศ์ศรีสา หมายเลข 13 เด็กชายอรัญชัยพิทักษา หมายเลข 11 เด็กชายภูวนันท์ดีแพง หมายเลข 9 เด็กชายเขมรินทร์จันจิต หมายเลข 18 เด็กชาย ทิติพงศ์อาภรณ์รำ นายอนุชาสุนทรประพลผู้ฝึกสอน นายอัศนัยสารนอกเจ้าหน้าที่ทีม
เฮียปิวเฮียปิวออนเร็ว
และนายวีรชัยอ่อนนวลเจ้าหน้าที่ทีมค่ะ นี่คือรายนามนักกีฬาและโค้ชผู้ฝึกสอนจากทีมแสนสิริออโต้เดินทางมาจากจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ รายนามนักกีฬาต่อ ค่ะท่ากอดอกด้วยค่ะขอท่ากอดอกด้วยค่ะ control ค่ะฟังเสียงพิธีกรนะคะขอท่ากอดอกด้วยค่ะลูก แล้วค่อยท่าเยี่ยมนะคะจะได้ท่าที่หลากหลาย ชูกันต้นขวาค่ะ เด็กๆจะรวมพลังก่อนนะคะ เอาค่ะลูกเรียกพลังแล้วนะคะต้องมาแล้วนะคะ
ได้ลงเข้าใจไหม
มาดูกันว่า พลังงานของทีมไหนนะคะจะยังอยู่แล้วก็ยังเล่นยัง speed ได้อยู่นะคะ เสนสิริออโต้ค่ะทีมจากบุรีรัมย์นะคะ
ที่ไม่เอานะบอกไปเลยตะโกนเลยเฮ้ยเดินเข้าใจไหม
เป็นจังหวัดที่มีสนามที่สวยงามนะคะได้มาตรฐานระดับโลกเลยทีเดียวนะคะใครที่ไปจังหวัดบุรีรัมย์นี่ต้องไปชมสนามนะคะ
กล้าเซตกล้าอะไรไม่ต้องโยน โอเค ช่วยกันวิ่งเข้าใจไหม โอเคเล่นให้สนุกนะ ผลแพ้สกอร์ไม่เป็นไรโอเคไหมแต่ขอให้กล้าเล่นเหมือนที่ตอนซ้อมมาเซตบอลกล้าคองกล้าอะไรเข้าใจไหม เห็นเพื่อนก็ให้โอเคไหมโอเคเอาไป1 2 3เสียงเยอะๆ เซตใหม่แค่นั้นเองไม่ต้องรีบ
ค่ะคู่ชิงชนะเลิศของเรานะคะจบเกมการเล่นในการทักทายนะคะเกี่ยวเบาๆนะคะจบเกมทางด้านปีกซ้ายค่ะ
ปิ๊กเดินขึ้นอีกปิ๊ก เซตแล้วเดินขึ้นมาเซตแล้วเดินขึ้นมาเอาไม่เข้าเนมพาขึ้นก็ได้
เสนสิรินะคะ
กล้าเตะยิงได้นะกล้าเดินขึ้นอีก
แอน
ไม่เป็นไรไปเสียงปุ๊บอก
ทำไมไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ต้นกล้ามีเสียงอย่างเงียบ
ไอ้โป๊สั่งไงนะอย่าเงียบนะ เออนั่นแหละ
ขยับไม้
สั่งเลยอย่าเงียบ
กายเดินขึ้นอีกกาย โอเค ต้นกล้าแตะยิงได้นะต้นกล้าไป
จ้าจ้า ดียิงได้ไหม
ซัดเลยใส่เลยใส่เลย
ค่ะขออนุญาต
โอเคไม่เป็นไรแตะยิงไม่มีคนเข้าต้นกล้า
เชิญพี่อาร์ตนะคะพี่อาร์ตมาค่ะบรรยายพิเศษนะคะอาร์ตเชิญนั่งด้านนี้เลย
สั่งเลย
ต้นกล้าไม่มีคน
ค่ะ
มีเสียง
เข้าก็เตะ
หลังจากที่ได้กาแฟไปแล้วนะคะ
เยอะๆ
ลิงเสาสอง
กาแฟคัมภีร์นะคะ กาแฟรักเดียวค่ะทำงานค่ะอาร์ตค่ะ
ใช้เสียงกันเลยมาเดินเดินเดินติดกะ
โป๊ะ
คนเดียวอย่าตก
ถึง โอเคเก็บไว้ปิ๊ก
โอเค พลิกได้ คนเดียวถึง
ถึงก้า จับลอยโอเคถึงปิ๊ก
มาครับคู่นัดชิงระหว่างเสริม
ยิงยิง
ไป
สิริกับ
ยิง
ต้นกล้าเรียกอีกต้นกล้าเดินขึ้นอีกต้นกล้าไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบ
สารวันจูเนียร์ครับตอนนี้เสริม สิรินั้นบุกอยู่ฝั่งเดียวนะครับ
โอเคเซตใหม่เนม
เซ็ตใหม่เซ็ตใหม่มาเปลี่ยน
มือต่อมือครับ
เดินมาดีก้าสุดเส้นเนี่ย
มา มาเลยขึ้นมาพามา
เซตมาที่หมายเลข15
เซตใหม่ไม่เป็นไรเดินขึ้นเรื่อยๆเซตแล้วเดินขึ้นเรื่อยๆ
ไอ้โป๊ะเดินไอ้โป๊ะ
เดินมาเดินขึ้นมา
กล้าดึงมาดิสุดเส้นกล้า
กล้ากินพื้นที่มากล้ากินพื้นที่มา
ยัง ถึงเกมอยู่นะครับเสริมสิริเซตไปเซตมา
โอเคไป
<laughs> เกือบเสียบอลกลางทางเหมือน
โป๊ะ
เยี่ยม
กันครับ
มันไม่ได้ฉากก็เตะมา
เรียนมาใหม่
ไม่เล่นเงียบครับตอนนี้
ให้มันได้ฉากก่อนเข้าใจไหม
เพราะว่าดู
เอาใหม่เอาใหม่เฮ้ยเอาใหม่
เอาไม้บอกกันอย่า
วิ่ง
ชั้น
เงียบ
ทุกตัว
เชิงกัน
พอ
นะ
อยู่นะครับ
เอาไม่ขึ้นนะฟิก
ทุกตัวเลยประกบทุกตัวเลยอย่าให้ว่าง
ส่งด้วยเนม
น่าจะเป็นคณะกรรมการครับได้เปรียบ
ไอ้ฟ้าโอเคคนเดียว
ข้างบนใกล้
เพราะมีแก้วเพชรจตุคนแล้วครับตอนนี้
ขยับหน่อย เปลี่ยนไหม
มาแล้วครับเสริมสิริได้ครอง
ไปไป
โอเคเดินขึ้นเส้น
บอล
เดิน
แล้วเดิน
ให้มา
ขึ้น
ขึ้นต้นกล้าอย่าเฉย
ที่หมายเลข2 ออกไปที่ ขวาสุดมองหาเพื่อนไม่มีเพื่อน
เล่นให้สนุก
จ่ายมาตรงกลางหมายเลข7ส่งคืนให้หมายเลข10ดึงหนึ่งจังหวะโอ้โห
เอา
จังหวะนี้สวยงามมาก
ไม่เป็นไรเล่นไปเรื่อย
แต่เปิดไปติดทางด้าน
โป๊ะสั่งเลยโป๊ะ
ดี ดีมันดีแต่ผสมพาราแล้ว ผสมพารามีแต่มันประเด็น
ไม่ต้องกลัวเล่นไปโป๊ะ
สารวันครับ เสริมสิริและทุ่ม
มันเข็มมันเลยนะ
จังหวะนี้
ไม่เป็นไรถอยมาตำแหน่งพร้อม
โอเคตั้งรับตั้งรับจาน ขึ้น
ท่านผู้ชมครับ
สั่งด้วยโป๊ะ
ตั้งรับตั้งรับ
จากที่เราสัมภาษณ์นะฮะท่านสจผู้ที่เริ่มโครงการนี้ครับสจโชคชัยภูพันธ์เราก็มาชมเกมแข่งขันกันต่อนะครับเป็นคู่ชิงชนะเลิศ
ทุกคนเลยทุกคนเลย
24 ทีม เหลือ2 ทีมเท่านั้นนะครับ
กล้ากล้า
ขึ้นอย่าปล่อยบอลตก
ไม่ตกไม่ตก
วันจูเนียร์
เฮ้ยบอลเลยนัด
นี่
เนม
เสื้อสีเขียวนะครับ
สองคนนะใช้
เสียง
ส่งขึ้นไปถึงมือผู้รักษาประตู
เสียงสองคนเองนั่นน่ะ
ให้เลยโดนัท
ส่วนแสนสิริครับจากบุรีรัมย์นะครับ
เซตขึ้น เดินมาต้นกล้าเห็นไหมมันไม่คิดเส้นนะมันเล่นยาก
แสนสิริยังได้บอลอยู่นะครับ
ไนท์สปอร์ตมา 3-1
ให้มันคิดเส้นไว้ พาขึ้นไม่มีคน
ชิงชนะเลิศ
คิดตัวก่อนเออ
พาขึ้นให้โอเคเก็บไว้
หมายเลข7วิ่งขอบอลตรงนี้ได้บอลแล้วก็มองหาเพื่อนโยนเข้าไปตรงกลาง
เริ่มไปประมาณได้5 นาที
ขึ้นมงลูกนี้โอ้โห
โอเคไม่เป็นไรเอาไม้เอาไม้กดไม้กดไม้
ตัวเล็กครับแต่ว่ามงได้ก่อนหมายเลข10
อย่าถอย กดไม้กดไม้
แสนสิริออโต้แม็กฟุตบอลเด็กไทยแลนด์
เนมเดินขึ้นนี่ไม่มีคนเนมต้นกล้า
กองเชียร์ก็ยังเงียบๆกันอยู่นะครับ
ออโต้แม็กครับ
ยังไม่คึกคักเหมือนรอบรองชนะเลิศ
บ้านเกิดแอดมินนะฮะ
ต้นกล้า มันไม่มีคนก็เดินขึ้นชน
เพราะว่าสมาธินั้นใจจดใจจ่ออยู่
โคราชกับบุรีรัมย์นะครับ
เวลาเขาเตะแบ็ค
กับเกมนะครับทั้งคู่เลย
อำเภออะไรเป็นมากครับผม เอาเลย ผมอยู่ตลาดน้อย ผมอยู่ตลาดน้อยนะ
แซวก็เริ่มมาครับกองเชียร์
กายเก็บไว้เดียวๆกาย
ได้ ถึงโอเคนั่นแหละ
สารวันครับอยู่ด้านหลังประตู
ไปคุยกันมาเสนสิริ
ตอนนี้เสริมสิริบุกครับแม่
ออโต้แมทครับเป็นบ้านเกิดผมหมดเลยอยู่อำเภอละเมมาศจังหวัดบุรีรัมย์
ฝั่งเสริมสิริก็ โอ้โห
ตำแหน่ง
อยู่ฝั่งป้าย
บ้านเดียวกันเลย
รถอบจ.
กาไอ้ต้นกล้า
เขต6
ชุบตัว
ลองไอ้โป้
ฝั่ง
ชุบตัว
ด้วย
นู้นนะครับ
เฮ้ย
อย่าเฝ้า
คนเดียว
เสนสิริ
ปีกขยับหน่อยปีกขยับลองข้างหน่อย
ออโต้แม็กหมายเลข 8 เอา
ถึง
หมายเลข 32มาที่ 41 ของ
มาได้ โอ้ 46ลูกแข็งอ่ะ
สาร
ห่างเกินมันห่างเกิน
ปิ๊ก เร็ว
ใต้ลูกบอลไปนิดนึงครับ
ลองไว้ก่อน ต้นกล้าอย่าพูด
กล้าอย่าพูดกล้า
ลองไว้
อย่าให้บอลตก
กล้าดูจังหวะดีๆหน่อยกล้าเอาไหม
ให้เลยโดนัท
อย่าให้บอลตกเห็นไหมให้บอลตก
พลิกด้วย
มาดิ
มันลนแล้วเนี่ย
เสียงเยอะๆ
ใจเย็น
เขาไม่ยิง
ตีบอลไวๆโป๊ตีบอลไวๆ
มาเปลี่ยนมา
บอลกันขึ้นมาง่ายๆทาง
ลองจังหวะ
ไปพา
ด้าน
ปิ๊กเดินขึ้นปิ๊ก
ขึ้นไป
เสริมสิริครับ
หมายเลข 15
กายดึงไป ปิ๊กเดินขึ้นโป๊เดินขึ้นเนมเดินขึ้นสุดเส้น
ไปไม่มีใครเข้าพาไป
ไอ้โป้กล้าเดินดิโป้กลับ
เซตไปเซตไป
สุดเส้น
ขึ้นเลย
เนมไปอีกเนม
ยัง
เอ็งไปอยู่แต่
ต้นกล้าขึ้นเลย
จ่ายบอลกันไปมาโอ้ยยิงได้
แค่นั้นเองโอ้โห
ไม่มีประตู
เอ็งกล้าเดินขึ้น
ประตูโดนไปด้วยนะครับ
เอ็งต้องกล้าเดินขึ้นไม่ใช่ว่าอยู่
เนม
ยอดสุดยอด
ต้นกล้าเวลาเขาเซตตรงนี้เดินขึ้นสุดเส้น
ดูด้วยเฮ้ย
บอลนั้น
เอ็งเดิน
ไล่ทุก
เหมือนไม่มีอะไร
ขึ้นเลยเอ็งไม่ต้อง
ตัว
ครับ
ไปนั่น
เข้าใจไหม
ไม่ใช่ครับ
5 วิ5 วิ
แต่มันมีอะไรในโกครับ
การยิงที่เข้ามุมสวยงามมากเอาแล้วครับเสนสิริออโต้แม็ก
เหมือนเดิมให้มันเซตบอลเหมือนเดิม หาจังหวะจบเอา
เซตบอลเอาไป
จากบุรีรัมย์ออกนำมาแล้วนะครับ
บอลตกพื้นแล้วก็พุ่งเข้าหาประตู
ได้
1-0
กี่นาทีแล้วพี่นก
โอ้มันมากเอาแล้วครับ
ปล่อย
ลูกนี้
5 นาที
ช้าๆไม่ต้องรีบ
5 นาที
โดนัทเซตมา 10 นาทีบอกผม
เด็กๆน่าจะเหงากันนะครับช่วงนี้แมตช์ชิงแล้ว
ไปเรื่อยๆตีบอลเหมือนเดิม
มันต้องชิงชนะเลิศนะครับอบจ
เซตเหมือนเดิมเซตเหมือนเดิม
ตีบอลเหมือนเดิม
ต้นกล้าเรียก
เซต
หาจังหวะ
เนี่ยโป้เรียกต้นกล้าเรียก
เหมือนเดิม นับ เซตเหมือนเดิมจ้า
เขาไม่เข้าก็เซตอยู่2คนรอเขาเดิน
ขึ้นนำไปก่อน
โป๊ะ
ก่อน
แล้วครับเสริมสิริ
โอเคเซตเหมือนเดิม
เดินมาพา
เขาไม่เข้าก็เซตอยู่ 2 คน3
ขึ้นนำสารวัน
เอาดีๆ
คนนี่แหละกับมัน
จูเนียร์ไปแล้วนะครับ
บอลทำดี
ไม่ต้องขึ้น
เวลานั้นยังไม่ถึง
ไม่ได้ก็เซตอยู่ 2
5
พอ
คน 3 คน
นาทีด้วยซ้ำไปครับ
ไปออกไปเลย
เข้าไปอย่างสวยฮะ
เซตไปเรื่อย
เขามีแค่
แล้วก็
เอาฟุตทัช
คนเดียว
ครองเกม
ให้ได้
เอง
ได้ดีกว่าด้วยครับทางด้านเสริมสิริ
ฟุตทัชให้สุด เฮ้ยโก้ทำไรอ่ะ
เสียบอลเลยครับลูกนี้
16ครับของ
สารวัน
สารวัน
หมายเลข21 นี่ตัวความหวังของหมู่บ้านหลุดมา
จูเนียร์ 30โอ้โหผู้รักษาประตูออกมา
เลี้ยวกับ
ผู้รักษาประตูออกมาดักเอาไว้ได้
เดินเชิญ
ได้
เสริมสิริตัดบอลได้ขึ้นมา
มาช่วยกันเสนสิริ
เด็ก1 2 3ให้มาที่หมายเลข8หมายเลข
ให้
เลี้ยงว่าครับ
8 คืนมาที่หมายเลข 10หมายเลข 10
ยิงยิงยิง ยิง
จบไหม
จ่าย
ยิงอ่ะ
จบไหม
ยิง
โอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เขามีแค่คนเดียว
15
จบครับ
กองหน้าไม่ได้ก็เซตเหมือนเดิม
ดีแล้วดีแล้วไม่เป็นไร ข้อเท้ามันอ่อนไปนิดนึง
ไม่เป็นไร
ติดไอตัวซ้อนด้วยตัวซ้อนไอโป้ด้วย
เล่นด้วยความ มั่นใจมากครับ
อยู่หน้าไอโป้คนหนึ่งอยู่หน้าไอโป้คนหนึ่ง
เสริมสิริ
พ่อกายเดิน
เดิน
ต้นกล้าถึง
ได้
เบลหน้าไอ้โป๊ะ
คนเดียวปล่อยคนเดียว
โดนัท
โป๊ะอยู่นะโป๊ะ
เอาให้ชัวร์นะ
กล้าเรียก
กล้าเรียก
โดนัทเอาให้
กล้า
กล้ากล้าเรียก
ชัวร์ กล้ามากล้าแทรกมากล้าเรียก
กล้าเรียกกล้ากล้าเรียก
บอลกันดีฮะ
พอมาขึ้นมาพามา
เขามีแค่คนเดียว
พาบอลมาพาบอลพาบอลมาก่อนพาบอลมาก่อน
สิริออโต้นะครับ จากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับมาไกลมาก
เสร็จแล้วเดินขึ้นเขาไม่เข้าก็เลี้ยงมาเขาไม่เข้าก็เลี้ยงมา
เลี้ยงกันมาก่อนขึ้นตัวกันมาเลี้ยง
กล้าเล่นเลยไม่ต้องกลัว
ข้ามทะเลข้ามภูเขามา
ไม่ได้ก็เซตใหม่
ไกลไกลไกล
ไกลขยับหน่อยไกล
พาบอลขึ้นมาด้วย
กล้าเล่นเลย
เพื่อจะมาเอาแชมป์
อยู่หลังเขาเลย
กล้าเล่นเลย
ในรายการอบจ.
ตัวเดียวหมายเลข 21
เขต6ครับครั้งแรกให้ได้นะครับ มาไกลๆนี่มันต้องคุ้มครับ
เรียกกล้าเรียกดิ
วันนี้แข่งกันมานัดที่4ครับเรี่ยวแรงนี่ก็
มาอีกแล้วครับ
ย่อมจะหมดไปบ้างแล้วครับดูสังเกตหลายๆคนขา
ไม่เป็นไร
จังหวะนี้ได้ฟาว
ไม่เป็นไรเอาไป
ตำแหน่ง
ครับทางด้าน
เกมรับพ่อ
สารวัน
ตำแหน่ง
ถอยบอลเลยถอยบอลก่อนบังบอลก่อน
เลยปล่อยบอลถอยเลยกายบังบอลให้ด้วยกาย
ทีมเวิร์กแล้วก็สติ
บังบอลก่อน
กาย
ถอย
ที่เหนื่อย
บัง
มาเกม
ครับ
บอล
รับเฮ้ย
สติและสมาธิ
อยู่หน้าไอ้โป้คนหนึ่ง
ถอยมาถอยมาดิกายครึ่งสนามนี่กาย
ต้องยิ่งดีครับ
เนมได้โป๊ะเนมได้โป๊ะ
กายครึ่ง
ลูก
แยกออก
สนาม
ฟรีคิกของ
แยกออกประกบเลยคนเลย
สารวันจูเนียร์
เล่นแล้ว
มาง่ายๆ
สารวันนี่ก็เดินทางมาจากโคราชเหมือนกันนะครับ
มองแล้วจะยิงไหมส่งมาตรงกลางเลยลูกนี้ออก
ปล่อย
จังหวัด บ้านใกล้เมืองเคียงกันนะครับ
มานัด
ได้มาชิงกันที่ขอนแก่นเลยทีเดียว
เรียกเรียกกล้าเรียกโอเค
ปิ๊กเอาบอลหน่อยปิ๊ก
เตะยับมาเลย
แต่พาบอลขึ้นมานะอย่าเตะที่
พาบอลมา
ไม่ได้กินแดนเขา
โอ้ข้ามฟากไปฝั่งโน้นฮะให้กับเพื่อนครับ
เตะขึ้นมาเลยโป๊ะ
กลับพามากลับพามาดิ
กล้าขยับไป
ยิงอีก
เอาใหม่เอ้ย
ก ลับพาบอลขึ้นมาเลย
เอาใหม่เฮ้ยเอาใหม่ไม่เป็นไรบอกกันบอก
ห่วงแต่จะส่งเพื่อนเลย
บอกกันไม่เป็นไรบอกกันเอาใหม่อย่าไปรีบ
กันตลอด บอกกันนะบอกกันนะ ตรงไหนว่างตรงไหนอะไรบอกเลย
ลูกเตะมาทางฝั่งผู้รักษาประตูของ
ใครว่างก็ นั่นให้เลย
กล้ามาตรงไหนว่างมาเลยกล้า
สารวันจูเนียร์
เขาไม่เข้าเราพาบอลขึ้นมาเรื่อยๆ
ไม่พอกันก่อนเขาเล่นไหมกล้าเลยมาถึง
เขาก็นึ่งสองคนนั่นน่ะ
คนเดียวคนเดียว คนเดียวอย่าพวด
สารวัน
กลับมาโดนแย่งได้ครับหมายเลข
เซตใหม่
ถือก่อน
8
ตีออกให้แตก
สกัดง่ายครับ
15
โอเคเราได้
เราได้เราได้
41 ตามมาสกัดเอาไว้
เป็น
เอาบอลให้เอาบอล
ได้ครับ
ต้องได้ไล่อะไรขนาดนั้น
ด้วยเฮ้ย
แสนสิริ
ลองเอาบอลหน่อย
บิ
ได้ทุ่ม
ว
พุ่มครับ พุ่มเข้าไป
สวยเปลี่ยน
8 บอล
แสนสิริยังครองบอลต่อเนื่องครับ
ได้ครับโอ้เล่นบอล
ฟิกอย่า
เสียบอลกลาง
อยู่ให้
ทันลายฟิก
สนาม
ปล่อย
41สารวันจ่ายออกไป
ช้า
ฟิก
ง่ายๆครับ
ฟิก
กะจะถลางเส้นให้ไป
ที่มึงกินให้อายุหน่อยดีกว่า
ให้เพื่อนไปนะครับ
เร็วเร็ว
ขึ้นมานานเลย
ข้างหน้าไกลกล้าเล่น
ฝ่ายที่
บางบอลการเล่น
เดียว เดียวเดียวเดียวหลังเข้า
แสนสิริ มาอีกแล้วครับหมายเลข
หลังเข้า
เออ
ไอ้ยิง
10 ขวางออก
โอ้ดูแล้ว
ยิง
ไปฝั่งขวามองตั้งป้อมล็อกหนึ่งจังหวะ
ไปทางบอลสวยงามมาก ส่งให้หมายเลข
มาให้หมายเลข 8 ตั้งป้อมซ้าย
ซ้ายซ้ายเอ
โอ้ชนคานอีกแล้ว
ขานช่วยไว้ได้ครับ สารวัน
ยัน
ยังไม่เสียนะครับ
โอ้โห
ไม่ตกบอลโอเค
สารวันโอ้โห
เอาละครับ
ข้ามหัว
หมายเลข8 งัด
ยัง
คนเดียว
ขึ้นมา
ครองบอลได้อยู่
ทางด้าน
คน
บอลมา
สารวัน
เดียว
อย่าพูดโอ
ที่
ยังได้อยู่
เค
ดี
ยังติดอีก
ถึงกายถึง
เข้าคนนึงเข้าคนนึง
หมายเลข 6สารวันดัก
ถึง
เข้าคนนึง
ไว้ได้
กลับมาโอเคอย่า
ดวลกับหมายเลข
ถึง
พูด
7 46 ล็อกไปหนึ่ง
ไม่พวด
อย่า
จังหวะ
ถึง
พูด
2 3
ไปตรงกลาง
ดี
ยื่นออกมา
ดี
ได้แต่เลย
ไป
ไปถึง
ได้
ได้
เพื่อนแต่ว่าเสนสิริแตะ
เอง
ไปเติมด้วยเติมให้มันด้วยเติม
บอล มาหมายเลข 7หมายเลข 7โดนดัก
พุ่งมาเลยครับ
ทางด้านสารวัน37
สารวันช่วยกันได้ดีครับ
โอ้โห
ดีดี
ออกไปเป็นลูกทุ่ม
มาเกมรับ
เล่น
ของ
เกมรับเอ้ยเกมรับ
กันมันมากครับ นัดชิงชนะเลิศ
ถ้ามันเสร็จเขาก็ไม่ได้แล้ว
8 นาที
ไม่กล้าไม่กล้า
อีก2 นาที
ดี
ทุ่มไปตรงนี้โดนสกัดเตะทิ้งออกไป
เกมรับเฮ้ยเกมรับ
หนึ่งของสารวัน
จอกเลยดูเลยคนต่อคนเลยคนวิ่งคนวิ่ง
ไกล ไกล ไกล
คนวิ่งนะ
หนึ่งได้บอลกระชากเข้าหาเข้าซ้ายยิงอย่างเดียว
กักไว้กล้ากักไว้
ไม่ต้องทำอะไร
พอมึงชุบไปไหนครับ
เอ็งเตะไปข้างหน้าน่ะ
มีกองเชียร์
ตัววิ่งเลยตัววิ่งเลย
กล้าตัวหลังนะกล้า
ไม่เป็นไรเอ้ยมามามา
ไปครับเป็นลูกเตะมุมของสารวันจูเนียร์ครับ
เก็บบอลให้เขาอีก
1-0นะครับ
ประชาสัมพันธ์นะครับ
มารยาทดีไงเด็กเรา
ออกนำอยู่ครับใน
อาทิตย์หน้าครับเป็นบอล 11 คนนะครับ
ดูทุกตัวเลยเฮ้ยทุกตัวเลย ดูบอลดูบอลดูคนด้วย
ดูตัวดูคนดูคน
ประมาณครึ่งหนึ่งของครึ่งแรก
เสาร์อาทิตย์นะครับ
ดูบอลดูคนด้วยดูบอล
เริ่มตั้งแต่
โปอายุโป
ดูคนด้วย
อาทิตย์หน้าไปต้นไปนะครับ 11 คนนะครับ
ไปเบนอายุ
ตอนนี้จะเป็นเลท
กายตัวหลัง ไป
ผู้ใหญ่ขึ้นไปนะครับให้เด็กนั่งดูบ้าง อาทิตย์นี้เด็กเตะผู้ใหญ่นั่งดู
ดูบอลดูคน
เสา
นะครับ
ด้วยเฮ้ยอย่าเผลออย่าเผลอ
แรกจะให้ผ่าน
ไปได้ครับเซนซิลีออโตเมต เป็นลูกเตะมุมลูกที่2ครับ
อย่าเผลอนะ
ของ
ทุกคนเลยอย่าเผลออย่าเผลอ
ส่งมาตรงกลาง
มาแล้วโอ้โห
โอ้
ได้ประตูเหมือนกันครับทางด้าน
ขึ้นดิเฮ้ยตีออกไหม
ขึ้นมา
สารวันแต่ว่าโดนเสริมสิริสวนกลับมาคนเดียวจาก
มันบังคับเท้าไม่ได้นะครับ ไปแล้ว
การเหลือง
โอ้
โอ้โห
ยลูกนี้โดนใบเหลืองไหมครับ
ต้องดึงไว้ก่อนครับ
เหลืองทันทีเลยนะครับ
ไม่ดึงไม่ได้เร็วเหลือเกินเจ้าหนูเสริมสิริ
ไอ้ ต้นกล้าต้นกล้า ต้นกล้าเลย
โป๊ะดันขึ้นอีกโป๊ะ
ไอ้โปดันขึ้นไอ้เนม
ดันขึ้นอีก
ไอ้โปดันขึ้นไอ้เนมอยู่นี่
ขึ้นตัวนึง
ขออภัยนะครับที่ออกเสียง ภาพ
ไอ้สองตัว
เฮ้ยขึ้นคนไหนคนหนึ่ง
เบ
เสน
เฮ้ย
ล
สิริออโต้นะครับ
ปุ๊ก เดินขึ้นดิปุ๊ก
โป๊
ไหน
เป็นฝ่าย
เดินขึ้นโป๊
มาจากบุรีรัมย์นะครับ
ไอเนมอยู่ล่างเนมอยู่ล่าง
ไอ้เนมอยู่นี่
เตรียมซ้ำด้วยกายเบล
เนมอยู่กลางเลย
จังหวัดบุรีรัมย์มีนักเตะ
ฟิกแถวสองฟิก
โป๊ขึ้นอีกโป๊
ทีมชาติเยอะแยะ
แถว
ขึ้นอีก
นะครับ
สอง
โป๊เดินไปอีกโป๊
พัฒนาของฟุตบอล
ตัวนั้น
เออ
เนี่ยไปไกลมากแล้วนะครับตอนนี้
แหละตัวนั้นแหละ
พอ โอเคโอเค
ฟิกเตะยิงได้เรียกก็ได้
โคราชก็ไม่เป็นสองรองใครเหมือนกันครับจังหวะนี้ฟรีคิกยิงได้คานอีกแล้ว
เสรี เตะ โอ้ลูกนี้ชน ชนคานอีกแล้วครับโอ
ไม่เป็นไรตำแหน่ง
ตัด
คานช่วยแล้วสองครั้งสองคราแล้วครับแม่
โอ้หลายคานนะครับตั้งแต่เตะมาสองคานแล้วครับที่เห็น
ผู้รักษาประตูทั้งหมด10 แล้วครับ
คานใหญ่ไปไหมเนี่ย
เฮ้ยวิ่งกับบอลหน่อยเฮ้ย
เสนสิริได้ทุ่ม
สิริหมายเลข
คนเดียว
15โอ้เล่นบอลใจเย็นดีจริงๆครับ สมาธิสุดยอดนะหมายเลข8ดูค่อยๆเล่นกันครับ อาศัยแบบทีมเวิร์คความนิ่งโอ้โหถึงเวลายิง
ดี จ๊อกไปจ๊อกไปจ๊อกไป
สุดยอด เราดูบอลเด็กนี่ส่วนมากจะวิ่งใส่กัน
ช่วงนี้ก็
ดูให้ดูให้เล่นแล้วเฮ้ยคนหนึ่ง
เวลาก็ อยู่ในช่วงท้ายๆครึ่งแรก
แต่บอล
ถึงถึง
แล้วนะครับ
แท็กติกสุดยอดครับ
สกอร์ก็ยัง
ถึง
เล่นมีระเบียบวินัยเป๊ะๆมาเลยนะครับ
1-0 ครับเสนสิริออโต้นำ สารวันจูเนียร์อยู่1-0นะครับ คู่ชิงชนะเลิศอันดับที่1อบจ.
หน้าเลยหน้าเลยหน้าเลย
เขต6 ครับครั้งแรกนะครับ
ที่เสนสิริ
สายบอลด้วยได้ได้
ปูมีสมาธินะลูก
กองเชียร์
ออโต้ดัน
เริ่มคึกคักขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับเพราะว่าเห็นลูกๆน้องๆเริ่มแบบ
ครับให้หมายเลข 7 ไม่ข้าม
คนเดียวบอกกันด้วย
ติดเชียร์แล้วนะครับ
สิริยังได้อยู่ครับ
เสนสิริยังได้
ลูกนี้มาไหม
ไม่เป็นไร
เอาละครับบอลมา
โอเคโอเค
เบลมาเบลพักหน่อยแป๊บนึง
ทางด้าน
เบมาเบมา
บูไป
กองหลัง
กะ
กล้า
สาร
จะพูดให้
เอกาย
วัน
ง่ายๆเด้อ
มากายพักก่อน
U16 ได้ทุ่มไป
กาย
เอออย่าเพิ่งเปลี่ยนตัวก่อน
จะพูดให้ง่ายๆจะพูด
เปลี่ยนตัวก่อน
โอเคโอเคมากินน้ำมาแล้วนั่งพักในร่มในร่มในร่ม
ดีมากไม่เป็นไร
ไปวิ่งกันหน่อยเฮ้ยบอลโกบอลโกบอลไปโกบอลเลย
ไปลูกหมายเลข10
โกบอลวิ่งโกบอลวิ่งโกบอลข้ามหัวไป
ริมเส้นริมเส้นเลยไปริมเส้นเลย
ข้ามหัวเลยต้นกล้า
เล่น
เร็วข้ามหัวเลย
โอเคไม่เป็นไรไปเล่น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
บอลเก็บหน่อยบอล
เออไม่ต้องนั่นเลยเอา
เล่นเวลาเล็กน้อยครับโดนผู้ตัดสินเตือนไปด้วยใบเหลือง
ปากมีไหมปากมีไหมปาก
เสนสิริ
เอาแล้วครับ
นำอยู่นะครับตอนนี้
โบ๊ะเอ้ยโบ๊ะ
ไม่ใช่เสียงใช้
หมายเลข 15
ทำไม
เสียง
ของ
จับแรงๆ
นี่
เสนสิริ
ดิทำไมไม่ตีออก
จังหวะจะทุ่มแต่ไม่ทุ่มนะครับ
บอล
มียึกยักยึกยักช้าก็เลยโดนใบเหลืองไป
ลูกนี้มันจะเสียง่ายเกินเฮ้ยทำไมเฮ้ยไม่
เอาเนี่ยมันเล่นเซนเตอร์เข้าใจไหม
ไอ้เนมหน้าเนม เอ้ยโกบอลน่ะ ผู้หลังเข้า
เสนสิริทุ่มมา ยังได้อยู่ครับหมายเลข
ยังไล่บี้กันอยู่
บอลคนเดียว
ศูนย์หน้าตอนนี้เร็วมากยิงเข้าซ้ายโอ้
สวยมาก
เอ้ย
โห
ไม่เป็นไรเฮ้ยมา
เท้าได้ดีเหลือเกินครับหมายเลข
นี่แหละบอกกันอย่างนี้แหละ
ได้ทุกตัวครับตรงกลาง
15 แต่บอลนั้นพุ่งออกข้างไป
เดี๋ยว เดินเดินคนเดียวซ้อน
วันจูเนียร์
เนมตัวหลังนะเนมรองด้วยเนม
บังได้บังได้บังว่างโอเค
แสนสิรินี่เปลี่ยนตัว
พอหนีพอโป๊ะถอย
เล่น
สารวันยังตั้งเกมกันยังไม่ติดครับ
รองด้วยตรงกลางไม่มีเล่นกับบอลกลางเล่นไป
ตอนนี้
เลข
โอเค
ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่เสนสิริครับบุกขึ้นมาต่อเนื่อง
ได้ดีมากครับหมายเลข 8บางวอน
อ้าวเสียบอลกลางทางไปเลยครับเสนสิริ
โอ้โดนสะกิดครับ ส่งให้หมายเลข 21 21 ต้อง
สารวันได้บอลหมายเลข 21 นี่ยัง
อย่าพวดโป๊ะ
อย่าพวดอย่าพวด
ไม่มีส่วนในเกมสักเท่าไหร่ครับได้บอลมองหาเพื่อนเพื่อนไม่ขยับ
โยนไปที่ด้านซ้ายมีบอลแล้วหมายเลข11เคาะไปให้หมายเลข
โยนออกข้างไป
ตัวหลังด้วยก้า
30 สวยครับโอ้ทำได้สวย
จับบอลแรกไม่ดีโดนสกัดทิ้งออกไป
เย้
โดนสกัดได้ก่อนครับ
ข้างหลังก้า
บอกมันอย่าประมาทไอ้กา
ติดตัวเลยนะอย่าประมาทเลยติดตัวเลย ก็บอกมันมัดตั้งแต่นานแล้ว มันปล่อยเชือกบอก
สารวันได้บอลแถวสองลองยิงลูกนี้บอลโดนไม่เต็มเท้าเท่าไหร่
อย่าเป้าเดิน ตัวผู้แตะให้
ถึง
เสนสิริ
โอเค
เอ
เก็บไว้โป๊ะ
จะสวนกลับมา
ออโต้แม็กส่งให้หมายเลข 9 จูเนียร์
ที่กองหน้าอยู่คนเดียว
บางบอลได้ไหมโอ้ยัง
โอ้โหหมายเลข9
ใจเย็นใจเย็น
เนม
ไม่ทันครับโดนสกัดทิ้งออกไปของ
แย่งบอลกันอยู่นะครับ
ทางด้าน
ยังแม่ ว่า
สารวันเตี้ยลง
ยังก็บอกว่าคำๆอยู่เลยฮะ
ยังไม่เตี้ยนะครับขานช่วยเอาไว้ได้2 ครั้งแล้วนะครับ กองเชียร์ก็กระตุ้นต่อเนื่องนะครับตอนนี้
เฮ้ยตามมาตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งนี่
เราจะลุ้นประตู
ผมเคยเอามา
ไม่ต้องขึ้นมาตัวหนึ่ง
บอครับ
เป็นลูกเตะมุมของ
เปิดเข้าไปจังหวะนี้สกัดทิ้งออกมาครับทางด้านสารวัน
เสนสิริออโต้แม็ก
กล้าเฟิร์สทัชดีๆ
ส่งมาอยู่ที่หมายเลข
เสน
เจ้
15 15ส่งเพื่อให้เพื่อนเคาะมาตรงกลาง
สิริยังได้หมายเลข 16 ขอเข้าไปหนึ่งทิ้งออกมา
มงออกมาครับสารวัน
แต่บอลยังไม่ไปไหนครับยังอยู่หน้าประตู
หมายเลข 10 จูเนียร์
สารวัน
รับบอลที่หน้าอกครับโยกออกไปเป็นเสนสิริออโต้แม็กครับได้
ยังได้ทุ่มต่อเนื่องครับเสนสิริ
ไปหน้าเลยเอ้ย
เสนสิริส่งมาให้หมายเลข 9ครับ
ทุ่มมาให้หมายเลข 9หมายเลข 9 ยืนเพื่อนไม่ดี
เลยกิ๊กลงด้วยลงด้วยโป๊ะ
30โอ้โหบอลบอลก็สวยงาม
สารวัน
คนเดียวถึง
สวนกลับขึ้นมา46 ทันหรือไม่ไม่ทัน
อย่าเล่น
หมายเลข 11ดึงบอลเอาไว้โอ้
ครับ เสนสิริได้บอลอีกครั้งหนึ่งเบียดนั่งกันอยู่กลางสนาม
โหเบียดกัน
โอ้โหลูกนี้ยังไปต่ออยู่
คนเดียว ไม่เถินเยอะเฮ้ย
37เติมเข้าไปลูกนี้โดนสกัด
ดี
จานจังหวะสองจาน
การ
บอลยังไม่ออกนะครับยังไม่
ไม่ว่าอะไรครับจะเล่นต่อไป
อย่าเสียตรงนั้นฟิก
โอ้โหลูกนี้
หมายเลข8เอ้าโยนไปแล้วหมายเลข 30
ลองก่อนลองก่อนอย่าเพิ่งไปกล้า
หมายเลข 30 นี่
ลองเลยก้า
กล้าลองก่อน
มาใกล้ๆ 11โอ้ยทำกันได้สวย
บอย
เปิดเข้ามา
ตรงกลางเด้อเข้าไปครับ
โอเคโอเค
ไม่มีอะไรครับ
ใจเย็นดูด้วยดูด้วย
ยังครับ
ตั้งดีๆนะตั้งดีๆตั้งดีๆตั้งดีๆก่อนกล้ามา
หมายเลข 30 นี่เป็น
พามาพามาไม่มีเข้าพามา
ลูกเนื้อลูกหลานทางด้านบึงเบียมนี่เองนะครับ
ดี
เก็บไว้กูบอลคนเดียว
ลำเลียงบอลขึ้นมา
ซึ่ง
เดิน
ให้หมายเลข 9
ได้ไปอยู่อะคาเดมี่
เดียวครับดึงหลอกครับหนึ่งส่งมาตรงกลางให้
ไปเล่าเรียนอยู่ที่โน่นนะครับ
30
หมายเลข8หมายเลข 8 มองไปด้านขวาครับโอ้ไปกักกันอยู่
ฝีเท้าระดับฝีเท้านี่ไม่ธรรมดานะครับ
โอ้มอง
นะครับ
คุณพ่อ
หน่อย
ส่งในช่วงกลางระหว่างเพื่อนที่อยู่เลยครับ
ที่นิกรของเรานั่นเองนะครับ
ไม่ประมาทเลยกล้าดูนี่นี่ กักไว้กักไว้นี่มา ไอ้
วันนี้ก็ติดตามลูกชายตั้งแต่แมตช์แรก
นาทีสุดท้ายการทดเวลานะครับ
ครั้งเดียว
จนได้เข้าชิงครับ
บอลอยู่ที่เซนออโต้แม็กเซนสิริส่งบอลมาให้กับเพื่อน
เฮ้ยบอกกันหน่อยเฮ้ยเวลาบอลเข้ากันนะ
ตอนนี้โดนนำอยู่ครับ 1-0
ใจเย็นเขาไม่เข้าก็ไม่ต้องขึ้น
บอกกันหน่อยเซตบอลหน่อย โอเค
หมดเวลาการแข่งขันครับ
ผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาครึ่งเวลาแรกครับ
ไม่เป็นไรมา
ออโต้แม็ก